คือท่านหัวหน้าตัวจริงหรอผมหัวหน้าหลอกๆนะครับ
โอ้โห สภาวัฒนธรรมนี่ใช้พิธีกรแบบรุ่นเดอะเลยนะคะ
ก็
ร้านทุกร้านมีรูปแบบที่เหมือนกันหมด ก็คือซุ้มจะต้องเป็นซุ้มขนาดเดียวกัน สีเดียวกัน รูปทรงเดียวกัน
ครับ
นะที่วางสินค้านะคะ ไม่ว่าคุณจะมาขายอะไรก็ตาม แล้วซุ้มที่อยู่ข้างบนก็เป็นลักษณะเดียวกันหมด
ครับอาจารย์ครับตอนนี้เราอยู่ในขั้นทดลองนะครับ
นะคะ ไม่มีเอาเลย เอาจริงเลยค่ะ
ครับต่อไปเนี่ยฮะเงินเก็บเดือนละ50 บาทนะครับถ้ามันพอเราก็จะทำเต็นท์แบบนี้ให้ทุกคนนะครับครับตอนนี้ปีนี้ท่านอาจารย์ทรงศักดิ์ปทุมศิลป์ครับศิลปินแห่งชาติได้จากโหวตนะครับที่มาเป็นแล้วทางวัฒนธรรมเขาสนใจที่ว่า
โอ้โห
สามารถเอาเครื่องดนตรีมาทำเป็นหอสูงได้นะโหวตเนี่ย
ค่ะ
ท่านทราบไหมครับโหวตเรามีกี่ลูก
ไม่ได้นับเลย
11ครับ11นะฮะ11ธรรมดาที่
โหวตที่อยู่บนนั้นใช่ไหมคะ11 ลูก
ตัวเล่ามันตัวลูกนะฮะ
เดี๋ยว
เราสามารถมองจากคำจิ๊บครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณเครื่องเสียงที่เพราะๆนะครับพูดทีไรก็มันทุกทีนะครับขอบคุณมากครับ
命路相通。
กระบี่ไร้เทียมทานนะคะ วันนี้เรามาในลักษณะของวงที่เป็นลักษณะวงอะไรคะครูออสคะ มาเร็วอุ๋งอิงนะ ใครเอ่ยมาเชิญค่ะ เพลงอะไรคะ เพลงอะไร
เพลง บุญคุณแม่พ่อ ควรย่อยกใส่หัว อย่าเจ้าจงอย่าคิดสู้ ด่าพ่อ ตีแม่ จำจงจำเด้อเจ้า คนป้อนเข่าพระคุณหลายแท้ ยามที่พันเท่าแก่ให้เจ้าดูแล แทนคุณ เนื้ออุ่นแม่แต่เจ้าหลงผิดให้คนบงการชีวิตแล้วบอกคิดพ่อบาปบุญ ดวงใจเจ้าหลงเชื่อคำเมียผัวแล้วเจ้ากลับมาทำสัวต่อผู้ที่มีพระคุณ เฮ็ดให้แม่ห้องไห้ น้ำตาไหลบุญบุญ ระวังไว้เด้อคุณ มันผู้ใดที่เฮ็ดให้แม่ห้องไห้ ยามมันตายสิกลายเป็นสัมภเวสี โตสูงใหญ่เมื่อสัมใบลา ทรมานอีหลี ปากซ้ำหูเข็มน้อย ห้อยไผซอยเหลือ กาบบ่มีไผ ซอยได้ ฝากเป็นเรื่องราวสอนใจให้เจ้า คิดเมื่อ เนื้ออุ่นไม่อาจแต่เจ้าลงผิดให้คนบงการชีวิตแล้วบ่คิดพ่อบาปบุญ ดวงใจเจ้าหลงเชื่อคำเมียผัวแล้วเจ้ากลับมาทำสัวต่อผู้ที่มีพระคุณ เฮ็ดให้แม่ห้องไห้ น้ำตาไหลบนบน ระวังไว้เด้อคุณ บาปกรรม มันผู้ใดที่เฮ็ดให้แม่ห้องไห้ ยามมันตายสิกลายเป็นสัมภเวสี โตสูงใหญ่มือสมัยลานทรมานอีหลี ปากซ้ำหูเข็มน้อย ห้องให้ไผซอย ก็บ่มีไผ ซอยได้ ฝากเป็นเรื่องราวสอนใจ ให้เจ้าคิดเบิ่ง มันผู้ใดที่เฮ็ดให้แม่ห้องไห้ ยามมันตายสิกลายเป็นสัมภเวสี โตสูงใหญ่เมื่อสับไปลานทรมานอีหลี ปากซ้ำหูเข็ม น้อย ห้องให้ไผซอย ก็บ่มีไผ ซอยได้ ฝากเป็นเรื่องราวสอนใจ ให้เจ้า คิดเบิ่ง ค่ะ
ขอบคุณค่ะอุ๋งอิงมาลองไม้ให้นะคะแต่ประมาณ70กว่าปีได้แล้วค่ะเพลงนี้ชื่อว่าเสียงครวญจากเกาหลีค่ะ
อันนี้พัฒนาใหม่ อันนี้เป็นผ้า ตัวนี้ ฝักหลอกหลีบ ลังไหมนะจ๊ะนะจ๊ะ
ราคาต่างกัน10 บาท
สนใจติดต่อได้นะจ๊ะนะจ๊ะ